สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโปเกมอน
โปเกมอน
เวิ
โอ้ฮู้
ลด์ ครับผมวันนี้อยู่กับผมครับเอเกียครับ
และผมครับเดอะเวสป้าครับ
แน่นอนครับเจอเราสองคนอีกแล้วแต่วันนี้มากับเรียกได้ว่าโปเกมอนหยิบกันมาคนละตัวสองตัว
อย่างนี้ตัวนี้คือ
ตัวนี้คืออะไรอ่ะคิวคอนอ๋อโลคอน
คิวคอน อ๋อแล้วตัวนี้คืออีวุยทุกคนมี
บุย มีขาครับ
มีสี่ขาแล้วมีหาง
อันน่ะนี่ตัวอะไรเอ่ย
กระต่าย
ไอ้บ้ากระต่ายต้องหูยาวไง
เอานี่หูกระต่ายอันนี้ไงหูยาว
ยาวไป
เอายาวไปแล้วครับ
แต่สิ่งที่เขาที่เราเรียกเรียกกันนะส่วนใหญ่
ครับผม
ก็พูดอ่าเรียกว่าโปเกมอนสุนัข
โปเกมอนสุนัขเออ
เรียกสุภาพหน่อยนึง
ถ้าภาษาที่คนเรียกกันสมัยนี้ก็น้องหมาน้องหมาโปเกมอนน้องหมาเออ
น้องหมาน้องหมา วันนี้เราจะมาพูด ถึงเรียกว่าเรื่องราวของ
มาในทีมของโปเกมอนน้องหมานั่นเอง
น้องหมามาในทีมของน้องหมาถ้าพูดถึงน้องหมานี่คุณแม่ป้านึกถึงตัวอะไรได้บ้าง
อ่า โอ้โหแน่นอนในอ้อมอกผมเลยครับอีวุยก่อนเลย
อีวุยนะ
อีวุยนี่ถือเป็นน้องหมาไหมครับ
อ่าก็เป็นหมาได้นะเพราะเขาก็เรียกเรียกหมาเหมือนกัน
เป็นหมาเหมือนกัน อ่า
เรียกน้องหมาเหมือนกันนะแล้วอย่างคิวคอนโลคอนเงี้ยก็เป็นเป็น
อันนี้เป็นหมาจะเป็นหมาจิ้งจอกมั้งใช่ไหมเพราะแปลร่างเป็นหมาจิ้งจอกใช่ครับ
หมาจิ้งจอกใช่ ใช่นอกจากนี้ก็ยังมีแบบวินดี้การ์ดี้
อ่าวินดี้การ์ดี้คิวคอนพวกนี้เป็นหมาหมด
อ่าที่เป็น ใช่ใช่แล้ว
เป็นหมาคนละพันธุ์กันเฉย
ถูกต้องยังแบบยังมีอ่าถ้าแบบขยับขึ้นไปหน่อยอย่างพวกเป็นสัตว์เทพในตำนาน
เฮ้ยพูดเป็นเล่นมีเทพหมาด้วยนะครับ
อ่า มีสิโอ้โหพระเอกกล่องล่าสุด
อ่า
เรียกว่าชุดล่าสุดเราเลย
หมาดาบหมาโล่เราที่เราเรียกกันโอ้โห
ถูกต้องเรียก
โอ้โหเรียกติดปากนึกไม่ออกได้ไง
เรียกหมาดับหมาโล่นะก็ซาเชียนซามาเซนต้า
อ่า
นะครับผมก็เป็นหมาเหมือนกัน
ก็คือเป็นโปเกมอนที่แบบเขาเรียกว่ามี base design เนี่ยมาจากสุนัขนั่นเองมามาจากน้องหมานั่นเองเป็นหมาคาบดาบกับหมาคาบโล่ที่เราเรียกกันจนคุ้นปาก
ถูกต้อง ใช่ครับผม ใช่แล้วก็ยังมีเจ้าซีการ์ดนะอ่าถ้าจำได้แต่ว่าซีการ์ดเนี่ย
เฮ้ย ซีกาบอกหน้าตาเป็นหมาแต่ความจริงแล้วถ้าตาม type ในโปเกมอนเนี่ยเขาบอกไม่ใช่หมาธรรมดาครับ
ไม่ใช่หมาใช่
เป็นอะไรครับเป็นมังกรหรือเปล่า
เป็น มันดราก้อนใช่
ใช่ไหมเอ้ย
ใช่ด้วยความที่อ่าเรียกได้ว่าฟอร์มของซีการ์ดมันเปลี่ยนไป
อ่ามันแปลงได้หลังละหลายร่างเนาะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นร่างบางอาจจะมีร่างที่เป็นฟอร์ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะที่เป็นร่างคล้ายๆกับอ่าเรียกว่าเป็นทรงรูปทรงสุนัขนั่นเองนะครับผม
อ่าอ่า อ่าก็แค่คือรูปร่างที่เหมือนน้องหมาเป็นแค่ฟอร์มฟอร์มหนึ่งเพราะนั้น type จริงๆก็คือเป็นมังกรนั่นแหละ type หลักๆอืม
ถูกต้องครับผม แน่นอนก็เข้าเรื่องเราดีกว่าวันนี้เราจะมาพูดถึง
อ่าแต่วันนี้ น้องหมาที่เราจะมาพูดถึงก็คือน้องหมาสามตัว
ใน สามตัวนะครับที่เรียกได้ว่าอยู่ใน Legendary Pokemon
อ่าเป็นว่าสามตัวระดับตำนานเลย
ถูกต้องครับ
ชื่อของเขาก็คือเจนุนโบ
คือ ตุ้ยตุ๊ดตุ๊ดเพลงขึ้นเลยฮะไม่ใช่ฮะก็เป็นเอนเต้ครับ
ตู อ่าใช่ครับผม เอนเต้ครับ
ไซโคนครับแล้วก็ซุยคุงครับ
ไซโคครับ ซุยคุนอ่าก็คือเป็นหมาหมาเขาเรียกหมาไฟหมาน้ำหมาสายฟ้าใช่ไหมที่เราคุ้นตากัน
ใช่ครับเอนเต้ไรโคซุยคุนนะที่เราเรียกกันก็ต้องเกริ่นกันว่าอ่าทั้งสามตัวนี้มีเทพปกครองมันอีกทีนะ
อ่า อ่าเขาเรียกว่ามีบอสเป็นหัวหน้าของเขาอีกทีหนึ่ง
อ่า มีบอสเป็นเป็นผู้ให้กำเนิดนะก็คือโฮโอนั่นเอง
ครับ อ่าก็คือวันนี้เราจะมาเล่าเลยว่าสามเทพตัวเนี้ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงนั่นเองคือไม่ได้อยู่ดีมาถึงออกจากท้องแม่เป็นเทพเลยไม่ใช่
ใช่ใช่
สามตัวนี้เขามีที่มาที่ไปก่อน
ถูกต้องครับผม
อ่าเชิญคุณเอ็กเกียร์ครับผม
เล่าเล่าถึงบทคร่าวๆก่อนแล้วกันย้อนกลับไปในโลกโปเกมอนประมาณเจ็ดร้อยปีที่แล้ว
เอา ไอ้เจ็ดร้อยปีที่แล้วครับผม
ตำนานกล่าวไว้ว่ามีอยู่วันหนึ่งครับ
ครับผม
มีพายุสายฟ้าครับกระหน่ำเข้ามามาทั้งฝนมาทั้งสายฟ้าเลย
อืม อ่า อ่า
แล้วฟ้าเนี่ยผ่าลงไปที่
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
สาอาผมจำไม่หอคอยหอคอย
หอคอยหอคอยอ่าหอคอย
เป็นชื่อหอคอยระฆัง
เฮ้ยจำชื่อหอคอยได้หอคอยระฆังครับผม
นะครับหอคอยระฆังเนี่ยก็ถูกฟ้าผ่า นะครับในวันที่เรียกว่ามีทั้งฝนตกมีทั้งพายุฝน
อย่าบอกนะว่าเกิดไฟไหม้
ที่แบบว่า ถูกต้องพูดถูกเท่าถูกได้ไงเนี่ย
อ้าว อ้าว ฟ้าผ่าต้องไฟไหม้
ใช่ครับก็หอคอยนั้นก็เกิดเพลิงไหม้นะ
แต่บอกว่าหอคอยนั้นมีโปเกมอนอยู่หลายตัว
มีโปเกมอนอยู่หลายตัวครับแล้วก็เรียกว่าในตำนานเนี่ยกล่าวไว้ว่ามีโปเกมอนที่ถูกเรียกว่าโปเกมอนก็หนีหนีหนีไฟเนาะ
อา อาก็ทุกคนก็แบบไฟไหม้ก็รีบหนีตายกัน
ถูกต้องแต่ว่าทีเนี้ยพอหนีกันหมดแต่ว่ายังมีโปเกมอนบางตัวเนี่ยที่ยัง
อา เฮ้ย
ไม่สามารถออกมาได้
อย่าบอกนะว่ามี สาม ตัว
ใช่มีสามตัว
เฮ้ยพูดเป็นเล่นไป
ใช่ครับผม
อย่างงี้ สาม ตัวนั้นก็คือ
อ่าในตามตำนานเนี่ยไม่ได้บอกไว้ว่า
สาม ตัวนั้นเป็นชื่ออะไร
สามตัวนั้นชื่ออะไรแต่รู้แต่ว่าเรารู้กันในนามว่าเมื่อเขาเนี่ยเรียกได้ว่าถูกไฟคลอกจนเสียจนเสียชีวิตแล้ว
อา ครับผม ครับผม
ก็ได้ปรากฏกายของเทพองค์หนึ่งขึ้นมา
อา เทพเจ้าลงมา ฟับ ฟับฟับ
ใช่
ฟับ
นั่นก็คือโฮโอนั่นเอง
โฮโอ นั่นเอง
เรียกได้ว่าโฮโอเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเทพเจ้าที่ปกปักรักษาหอคอยนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อา ครับผม
แล้วก็ถ้านับจริงๆเนี่ยคือโฮโอเนี่ยเป็นโปเกมอนที่เชื่อใจมนุษย์มาตลอด
อา แปลว่านี่รักมนุษย์มาตลอด
ใช่แต่ด้วยเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับทำให้โฮโอคิดว่ามนุษย์เนี่ยเป็นผู้ทำลายผู้เผาหอคอย
อ้าว
เกิดการเข้าใจผิดกันขึ้น
กันเชื่ออย่างงั้นไป
ใช่ก็เลยโกรธแค้นมนุษย์นะครับแล้วก็เอาความโกรธแค้นนั้นระบายโดยการชุบชีวิต
อา อ้าว
เจ้าโปเกมอนทั้งสามตัวขึ้นมา
ระบายความโกรธโดยการชุบชีวิต
ใช่ครับ
มัน มันยังไงกันครับเนี่ย
แล้วชุบเจ้าโปเกมอนขึ้นมาสามตัวขึ้นมาเป็นไซโคเอนเต้ไรโคสวีคุณนะครับโดยทั้งสามตัวเนี่ยก็มีเรียกว่าแตกต่างกันไป
อา เฮ้ย ต้องบอกว่าทั้ง
นะ
สาม คนนี้มันเป็นธาตุไฟ น้ำ สายฟ้า มันคุ้น ๆ เหมือน <tsk> มันเชื่อมโยงกับเหตุการณ์หรือเปล่าครับเนี่ย?
อ่ะต้อง ใช่ครับต้องบอกว่า มันมีหลายตำนานมากเพราะว่า
อา ๆ ๆ
ในด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องโปเกมอนค่อนข้างใส่ใจรายละเอียด
ครับ ครับ
โดยการที่ว่ากลายเป็นว่ามันมีข่าวลือออกมาหลายแบบมาก
อืม อืม
ทั้งแบบหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าสามตัวนั้นคืออีบุยที่เป็นสามธาตุต้นแบบก็คือ
ครับ อามันโต้แบบอีวุย
ใช่บูสเตอร์ชาวเวอร์ทันเดอร์
ครับผม
ส่วนอีกตำนานหนึ่งเนี่ยในเกมเหมือนกันนะก็กล่าวว่ามันก็เป็นแค่หนูธรรมดา
อ้าวเป็นแค่หนู
หรือแค่โกลต้านั่นเองสามตัวที่
เกิดเกิดจากโกลาต้ากลายมาเป็นตัวนี้
ใช่ก็ว่ากันไปตามเนื้อเรื่อง
โอ้โฮ ครับผม
ซึ่งมันก็ไม่ได้มีบทสรุปออกมาว่าจริงๆแล้วเป็นอันไหนที่ถูกต้องกันแน่
ครับผม
เป็นลักษณะของกลายเป็นว่าเหมือนข่าวลือที่แพร่สะพัดอยู่ในโลกโปเกมอน
อาครับ
นะครับก็ยังไม่ได้มีบทสรุปว่าเป็นเป็นตัวไหนขึ้นมาแต่ว่าทั้งสามตัวนี้ก็เกิดขึ้นมาเป็นตัวแทนนะครับเอนเต้ก็เป็นตัวแทนของเปลวเพลิงก็คือไฟไหม้
อา อา อาอ๋อ เห็นบอกเกิดจาก
ของ
เขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่เกิดจากการ
ใช่ใช่ในวันนั้น
อา ในวันนั้นเลย
ก็คือเอนเต้ก็คือเปลวเพลิงหรือเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นในหอคอยนั่นเอง
อา อาจาก ก็คือเหมือนเอลเต้ แทนเปลวเพลิงที่เผาไหม้หอคอยในวันนั้น
ถูกต้องครับผมแล้วก็ซุยคุนเนี่ยก็เปรียบเสมือนสายฝน
ที่ตกในวันนั้น
ถูกต้องครับผม
อาที่มาดับไฟมาช่วยในตอนหลัง
ใช่ครับผม
อาแล้วอีกคนหนึ่ง
รวมถึงไรโคครับก็คือฟ้าผ่าครับ
ที่คุณบอกมีพายุฟ้าผ่า ก็ไลโคคือเป็นตัวแทนของสายฟ้าในวันนั้น
ใช่ครับ
โอ้โฮแล้วคือใส่ใจรายละเอียดมากแบบ
ถูกต้องครับผม
สาม ตัวคือแทนเป็น สาม เขาเรียกว่า สาม สัญลักษณ์ของเหตุการณ์ในวันนั้นเลย
ถูกต้องครับทั้งหมดทั้งมวลครับด้วยความที่ผมบอกเกริ่นไปตอนแรกว่าโฮโอโกรธแค้นมนุษย์มากแล้วเอาพลังตรงนี้ครับไปชุบชีวิต
อา
ให้กับเจ้าสามตัวนะครับจึงทำให้เรียกว่าความโกรธแค้นของโฮโอเนี่ย
โอ้โฮ ม
ยังสิงอยู่ในใช่ครับ
ถ้าถูกถ่ายทอดมาที่โปเกมอนสามนี้ก็เหมือนแบบได้รับ เนเชอร์ มาเลยว่า เกิดมาถึงก็แบบไม่ค่อยชอบหน้ามนุษย์เลย
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างที่จะปลีกวิเวกอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็ไม่ค่อยสุงสิงกับมนุษย์เท่าไหร่
อา ครับ
เป็นต้นเหตุให้ในเกมเนี่ยหรือในเรื่องเนี่ยเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างหาตัวจับที่ยากมาก
อา อา
รวมทั้งในเกมด้วยก็จับยากมากๆเลย
เพราะในเกมบอกดิเทพจะยืนรอเราเลยแบบวิ่งมาหาใส่กันได้เลย
อ่ะถ้าถ้าคุณเวสป้าเคยเล่นอ่าเรียกว่าในแพลตฟอร์มเกมเนาะ
ครับผม
เวลาเราจับโปเกมอน Legendary ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีที่อยู่ชัดเจน
อืม ครับผม
เป็นหลักเป็นแหล่งอย่างเช่นอ่ามิว
อืม
หรืออ่าขนาดสัตว์โฮโอหรือลูเกียในภาคเขาเองอะก็ยังแบบมีจุดที่ให้เราเดินไปแล้วสามารถจับได้เลย
ก็คือเดินไปเจอชัวร์
ถูกต้องก็คืออยู่ตรงนี้แน่ๆไม่ไม่ไม่หายไปไหนนะครับ
ครับผม
แต่ว่าเจ้าเอนเต้ไซโคนสวิงคุณเนี่ยเราไม่สามารถหาแหล่งที่อยู่ของเขาได้เลยครับ
อื
เราจะเจอเขาก็ต่อเมื่อเราบังเอิญเจอเท่านั้น
ม ต้องบังเอิญเจอ ก็เหมือนใน เขาเรียกว่า story ของเขาเลยว่าโปเกมอนสามตัวนี้ก็แบบวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อย
ถูกต้องครับนี่เล่าความนิดหนึ่งก็คือว่าผมเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบเล่นโปเกมอนใน Gen สองค่อนข้างมาก
ๆอืม ครับ
นะก็เล่นทั้ง Gold Silver แล้วก็คริสตัลเหมือนกันนะครับผมเจ้าสามตัวนี้เนี่ยไม่สามารถระบุได้จริงๆว่าจะเจอครั้งแรกเมื่อไหร่ แต่ว่าพอเราเจอครั้งหนึ่งแล้วอ่ะเขาจะมี
ครับ
Data เก็บอยู่ในโปเกเด็ก
อื
ทีนี้เนี่ยเวลาเราเรา
ม
search ในตัวเขาเนี่ยเขาจะเราจะรู้เลยว่าเขาว่าอยู่ตรงไหน
อาก็
แต่ทีเนี้ยเนี่ยเขาก็จะวิ่งไปทั่วเลยนะคือถ้าทุกคนเคยเล่นนะเราก็จะใช้ท่า fly ใช่ไหมที่บินไปตามเมือง
บินไปหา
บินไปตามเมืองแต่พอเราบินไปปุ๊บเขาก็ย้ายที่พอบินไปปุ๊บมันก็ย้ายที่
อา
มันจะเกิดการเขาเรียกว่าเดาสุ่ม
เดาสุ่ม
เหมือนเหมือนผมแบบอ้าวตอนแรกเจอปุ๊บเจอเอนเต้ปุ๊บเฮ้ยอยากจับเอนเต้อะเปิด map ขึ้นมากดเอนเต้ดูเอนเต้อยู่ตรงไหน อยู่อยู่บน map ทิศเหนือ ผมบินขึ้นไปทิศเหนืออ้าวแม่งไปอยู่ทิศตะวันออกแล้ว
อา
เราไล่อยู่อย่างเงี้ยฮะบางทีเป็นอาทิตย์ครับผม
สุ่มทั้งวันกว่าจะได้เจอกันสักที
ครับหมายถึงทั้งวันในโลกจริงนะฮะไม่ใช่ทั้งโลกในเกมนะ
ทั้งวันในโลกจริงเลยโอ้โฮ
เรียกได้ว่าใช้เวลาจับโอ้โหเป็นอาทิตย์ครับ
ครับ
บางคนถึงขั้นเป็นเดือนครับ
เป็นเดือน
เพราะว่ามันสุ่มจริงๆฮะบางทีดวงล้วนๆครับเรียกว่าใช้การคาดเดาได้ยากมากอะต้อง
ดวงล้วน ๆ อือ ๆ ๆ
แบบโอ้จังหวะโป๊ะพอดีบินไปปุ๊บอ้าวอยู่ตรงนี้พอดีเดินพอเดินออกจากเมืองปุ๊บอ้าวไปอีกที่แล้ว คือมันค่อนข้างสุ่มในสุ่มมากๆเรียกได้ว่าตามจับยากเหมือนกัน
สุ่มในสุ่มครับผม ครับ
เรียกได้ว่าโอ้ใช้เวลานานพอสมควรครับ นี่ก็ตามที่บอกเลยว่าเขาอยู่ปีกวิเวกอยู่คนเดียว
ครับ
อยู่ตัวเดียว
ครับ
นะครับผมก็เรียกว่าเป็นความหายากของเจ้าสามตัวนี้แล้วกัน
ครับ
นะครับผมทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของลักษณะนิสัย
อา ๆ จาก
อุปสรรคนิสัยผมงงเลย
คิดคำไม่ออกเหมือนกันนะเมื่อกี้
ลักษณะนิสัยของแต่ละตัว
ลักษณะนิสัยของแต่ละตัว อ่า เริ่มจากเอนเต้ครับที่เป็นโปเกมอนตัวแทนธาตุไฟ
เอนเต้เนี่ย ใช่ครับเอนเต้เนี่ยโปเกมอนธาตุไฟนะครับเขาเขาว่ากันว่าตัวของเอนเต้เนี่ยมีความร้อนที่สูงมากเลย
อืม
ระดับเดียวกับลาวาเลยนะครับผม
อืม
ซึ่งเจ้าเอนเต้เนี่ยก็มีเป็นเรียกว่าเป็นภาคแยกมันไงนะในในฉบับการ์ตูน
อา ผมเคยดูจำได้ที่เป็นโผล่ขึ้นมา
อ่าใช่ ใช่ก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นเป็นรู้สึกจะเป็นอยู่กับอันโนเนาะที่ว่า
อา อยู่ ใช่ ๆ ๆ อยู่ภาคเดียวกับพวก Unown ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็
อยู่บนเกาะ อืม
ก็แปลกใจนิดนึงก็คือเอนเต้เนี่ยในเทียบในสามตัวเรียกได้ว่าเป็นคนเป็นตัวโปเกมอนตัวหนึ่งแล้วกันที่มีความเชื่อใจมนุษย์อยู่เหมือนกันแต่ในระดับหนึ่งแต่ไม่ไม่ได้จ๋าขนาดนั้น
อืม อืม อา ไม่ได้จ๋า
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ายังมีเพลิงแค้นของ
อา พอเป็นตัวแทนไฟก็ต้องแบบเพลิงแค้นนิด
ยังยังมีเพลิงแค้นของเจ้าโฮโออยู่เหมือนกัน
ๆ ครับ
เจ้าเอนเต้ครับก็เป็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่เดินไปเดินมานะครับส่วนใหญ่จะอยู่ตามภูเขาไฟนะครับก็ปกปักรักษาดูเรียกว่ามีพลังเป็นแบบเพลิงนะ
เกี่ยวกับไฟครับผม
ต้องอยู่กับที่ร้อนๆนิดนึง
ครับผม
ครับตัวเอนเต้เนี่ยจะ เรียกว่าเขาพยายามที่จะค้นหาเทรนเนอร์
อืม
ที่ว่าหาความเชื่อใจได้ เพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ย
อืมเทรนเนอร์เชื่อใจได้
ในจิตใจของเอนเต้เนี่ย
ก็ยังเชื่อใจมนุษย์อยู่
ยังเชื่อใจมนุษย์อยู่ แต่ว่าถูกเพลินแคลนเนี่ยอัดอยู่เหมือนกัน
ครับผม
ก็เลยแบบเขาเหมือนเขาจะหาข้อพิสูจน์ว่า
ว่ามนุษย์ยังเชื่อใจได้โปเกมอนกับมนุษย์ยังอยู่ร่วมกันได้
มนุษย์ยังเชื่อใจได้อยู่หรือไม่ ถูกต้องครับผม
ครับผม
ตัวถัดมาครับเป็นซุยคุน
อา ถ้าเป็นน้ำเป็นฝนนี่ผมเดาเลยว่าคนนี้ต้องเป็นอะไรที่แบบว่า soft ๆ หวาน ๆ แบบเชื่อมั่นในตัวมนุษย์มาก ๆ จ๋า ๆ เลยแบบนี้หรือเปล่าครับ?
ใช่ครับอ่าครับผมซุยคุนเนี่ยจะมีความเชื่อใจในระดับมนุษย์ค่อนข้างสูงกว่าเอนเต้
อา เทียบ ก็คือเทียบกับ Entei คือสูงกว่า
สูงกว่า เพราะว่าเรียกว่าเขาเขาไม่ค่อยมีความข้องใจในตัวมนุษย์เมื่อไหร่เวลาเจอกันนะครับผมลักษณะเด่นของเอนเต้เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าคล้ายๆกับริบบิ้นหรืออะไรสักอย่างเอ้ยขออภัยครับ
ครับ ซุยคุนครับ ซุยคุนเอ๊ยเล่นมุกเล่นมุก หยอก ๆๆผมจับได้ครับผมจับได้
<laughs> ของซุยคุน
ผมจับได้
ของซุยคุนเนี่ยก็จะมีคล้ายๆริบบิ้นอ่าเป็นสายออกมานะครับความสามารถของเขาก็คือความสามารถของเขาเนี่ยเขามีพลังในการเปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นน้ำดีนะครับก็ตามธาตุของเขาแหละเขาเป็น
อา เป็นริบบิ้น ทำอะไรเกี่ยวกับน้ำ
โปเกมอนธาตุน้ำนะครับก็มีความนิ่งความสงบแล้วก็ความเชื่อใจ
ครับผม อืม อา
ในตัวด้วยนะครับผม
เราเรียกว่าเป็นตัวแทนของสายน้ำ
ใช่ครับผม
ที่แท้จริงเลย แบบลักษณะมาจากก็น้ำ ๆ นี่แหละ
ใช่ก็มีมุกแยกเหมือนกันนะก็มีเป็นคู่กับเซราบี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นเหมือนกับซุยคูน
เซราบิเซราบี้นี่เกี่ยวกับพืชใช่ไหมครับ?
ใช่ครับเซราบี้เป็นโปเกมอนเกี่ยวกับพืชก็จริงเป็นธาตุพืชก็จริงนะ
ครับ
แต่ว่าเป็นโปเกมอนที่มีความสามารถในเรื่องของกาลเวลา
อา
ใช่ทีนี้ก็
ควบคุมกาลเวลา
ในในใน The Movie เนี่ยก็มีในเรื่องของเซราบี้กับซุยคุนเนี่ยผสมกัน
ครับ
นะครับก็เขาก็เขาเรียกว่าเป็นสองตัวที่สื่อสารกันอยู่สองคน
อืม
นะตามสถานการณ์ต่างๆซุยคุนนี่ก็เรียกว่าเป็นโปเกมอนที่ใจดีตัวหนึ่งนะครับถ้าเทียบกับทั้งสามตัวที่กล่าวมา
ครับ
ส่วนอีกตัวหนึ่งครับผมโอ้โหคนนี้ไรโคครับ
สายฟ้าเกรี้ยวกราดชัวร์ อันนี้ต้องเป็นแบบเกรี้ยวกราด
เกรี้ยวกราดครับมาแบบสุดโต่งเลยครับความสามารถของไรโคนี่โอ้โหผมบอกว่าเทพกว่าอีกสองตัวหรือเปล่าไม่รู้
ๆ หมายถึงว่าแข็งแกร่งที่สุดอะครับในบรรดา สาม ตัว
แทบจะแข็งแกร่งที่สุดเลยครับเพราะว่าเขาบินได้ครับ
เฮ้ย คนตัวอื่นคือบินไม่ได้วิ่งบนพื้น
ใช่ครับ
ไลโคเป็นสายฟ้าคือวิ่งบนฟ้าปัง
ถูกต้องครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขามีความสามารถในการวิ่งอยู่บนเมฆครับ
ๆ ๆ ๆเลย เฮ้ย พูดเป็นเล่น ครับผม
<laughs> ใช่ครับผมด้วยความที่ตัวของเขาเองเนี่ยเป็นสายฟ้านะแล้วก็เรียกว่าเขามีส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเดียวกับเมฆเมฆสายฟ้า
อา
ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะล่องลอยอยู่บนอากาศได้นะครับแล้วก็ถ้าเทียบกันในสามตัวเนี่ยอย่างที่บอกครับไลโคเนี่ยเป็นหนึ่งในสามตัวเนี่ยก็คือที่
เกลียดมนุษย์ที่สุดเลยไม่ค่อยถูกกับมนุษย์มากที่สุด
เกลียดมนุษย์ที่สุด ไม่ค่อยมีมนุษย์ที่สุดก็คือเจอมนุษย์เนี่ยคือเบิร์นหน้าหนีเลย
เบือนหน้าหนีคือ
ไม่เอาเลย
ข่าใส่เลยหรือเปล่าคะสายฟ้าช็อตใส่
ใช่ประมาณแบบอารมณ์เหมือน
เหมือนปิกาจูเจอซาโตชิแรกๆ
ซาโตชิเจอปิกาจูแรกๆเลย
มาถึงช็อตใส่อย่างเดียวไม่พูดพร่ำทำเพลง
ถูกต้อง ใช่แต่ว่าไลโคเนี่ยถูกทำเป็น movie นี่หลายตอนเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่ามีมีอยู่เอาเรียกว่าเป็น movie หนึ่งแล้วกันที่เป็น part ของโปเกมอนเรนเจอร์
ครับ
อ่ากลับกลายว่าเขาไลโคเนี่ยมั่นใจมนุษย์คนนี้มากๆเลยเรียกว่าเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์คนหนึ่งที่ไลโคไว้ใจนะ
อือ ๆ
พูดถึงใน ที ซี จี กันบ้างดีกว่าในสามตัวเนี้ย
อา
ส่วนใหญ่นะในในการ์ดเกมเราจึงไม่ค่อยเห็นเขาแบบโดดเด่นสักเท่าไหร่
ไม่ค่อยเห็นโลดแล่นใน Meta เท่าไร
ถูกต้องซึ่งเรียกว่าใน format ของการ์ดไทยที่ผ่านมา มีออกมาครบมาแล้วหมดทุกตัว
อ่ะครบครับผมจำได้เป็นตัวจี
แต่ว่ามีมีตัวหนึ่งที่เรียกว่าไม่มีระดับ
เอ็กซ์
เอส อาร์
สีฟ้ามีผมจำได้
อ่า
สีเหลืองมีขาดเอนเต้ครับ
ไม่ใช่ สีเหลืองไม่ไม่มีครับ
อ้าว อ้าวสีเหลืองไม่มีเหรอครับ
เอนเต้ไม่มี เอส อาร์ ครับผม
ไอเอนเต้มี เอสอาร์
ไอเอนเต้มี เอส อาร์ ไลโคไม่มีครับ
อ้าวอะไรโคไม่มี
สีเหลืองไม่มีฮะ
สีเหลืองไม่มีครับ
ใช่ครับผมก็น่าเสียดายที่มันออกมาไม่ครบผมก็ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าใน
อาจจะเป็นกิมมิคด้วยมารอออก
ก็ไม่ไม่แน่เหมือนกันแต่ว่าในฉบับของญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ไม่ได้มีเหมือนกันนะ
ครับผม ไม่มีเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าตัว เอส อาร์ นะมันมีเฉพาะในเอนเต้กับซุยคุนเท่านั้น
อ๋อ ผมรู้แล้วว่าทำไมครับเกลียดมนุษย์ไงครับมนุษย์ก็เกลียดคืนเลยไม่ทำการให้
อ๋อได้เหรอฮะ
ได้อย่างนี้แหละครับเป็นการเอาคืนของมนุษย์ครับ
ครับผมก็การ์ด จี เอ็กซ์ ทั้งสามตัวนะก็มีความสามารถแตกต่างกันไปแต่ก็ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่
ครับผม
แต่ว่าที่เห็นพอจะเอามาใช้ในการแข่งขันบ้างก็จะเป็น ซุยคุนแต่ว่าไม่ใช่ตัว
อืม
จี เอ็กซ์ เป็นตัวธรรมดา
อ่าตัวธรรมดาที่มาตีแทนครับผม
ใช่ก็คือความสามารถเขาถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะกดแล้วจั่วการ์ดหรือเปล่า ประมาณ
มันมีตัวที่โจมตีด้วย
อ่าอ่าเขามีเขามีตัวหนึ่งที่พอพอจะเล่นได้อยู่
กดแล้วจบ ใช่ผมจำได้มันเป็นตัวตีสำรองครับสำหรับ deck ที่แบบกลัวตัวที่กันให้พวก จี เอ็กซ์ วี ตีไม่ได้คือคุณเป็นตัวตีสำรองของ
อ่าใช่ใช่
deck ธาตุน้ำ
ใช่ครับมันจะมีเป็นตัวที่มีความสามารถที่พอที่เอามาเล่นในการแข่งขันได้อยู่นะครับจริงๆแล้วเจ้าหมาสามตัวนี้
ครับผม ครับ ครับ
มีอยู่ตัวหนึ่งที่เรียกว่าอ่าพิเศษหน่อยไม่เหมือนตัวอื่น
ครับผม
ก็คือเขาถูกเอามาทำเป็นการ์ด shiny
อ่าออกมาเลยเวอร์ชัน shiny ผมคุ้นๆละ
อ่ามีอยู่ตัวเดียวด้วยงงเหมือนกันว่าทำไมมามาตัวเดียว
ครับได้มากับเพื่อน
เรียกว่า ถูกต้องคือผมอะเรียกว่าการ์ดใบนี้ไม่ได้ถูกพูดถึงสักเท่าไหร่
ครับผม
ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ถูกพูดถึงแต่ว่า ในระยะหลังก็เริ่มมีคนเห็นแล้วแหละว่าอ้าวมันมีตัวเดียวนี่
เออมันมีตัวเดียวนี่ที่เป็นหมาเทพมาครับ
นะ ก็ แต่ผมเนี่ยเล็งมาตั้งแต่มันอยู่ใน list แล้วนะมันก็คือเจ้าซุยคุนนั่นเอง
อ่ามาเป็นซุยคุน shiny ในบล็อก
ถูกไหมครับ
shiny วี Max ที่ผ่านมานั่นเอง
ใช่แล้วเป็นตัวสีฟ้าผมก็ตอนแรกผมก็เอะใจอยู่เอ๊ะทำไมมันมาตัวเดียวแล้วผมก็สนใจก็เลยเก็บไว้แต่แบบตอนแรกก็ไม่ได้แบบถูกพูดถึงกันสักเท่าไหร่แต่พักหลังๆมาก็เหมือนกับคนเริ่มสนใจมากขึ้น
ครับ ครับผม
จนตอนนี้เนี่ยเรียกว่า demand มันก็ขยับขึ้นเนาะ
อ่าราคานี่แบบพุ่งๆรอเพื่อนเลย
ก็ พุ่งพุ่งเหมือนกัน
ครับผม
นะครับผมก็ต้องไปติดตามหาดูได้
ได้ครับ
นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากจะหาการ์ดอย่างที่เราบอกไปเจ้า จี เอ็กซ์ เนี่ยลองไปหาดูนะว่ามันไม่มี เอส อาร์ จริงๆหรือเปล่า
ใช่ครับว่าไม่มีตัวตัวสายฟ้าที่เราบอกว่าไลโคว่าไม่มีตัวระดับเอส
นะ ไม่มี
อาร์ จริงหรือเปล่า
แน่นอนครับผมก็
ใครหาเจอมาเอาเงินรางวัลจากพี่เอ็กเกียร์ได้ครับ
<laughs> ไม่มีแน่นอนผมรับประกันว่าผมไปนั่งดูแล้วนะผมก็แต่ถ้าใครยังอยากที่สะสมการ์ด
ไม่มีแน่นอน ครับ
อยากได้การ์ดสวยๆนะหรืออยากเห็นเอนเต้โซโคนสวีคูนอยู่ในการ์ดเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับที่ตัวแทนจำหน่ายของเราเลย
อืม อ่า ครับผม
นะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีข้อสงสัยเนี่ยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมสามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะ
inbox มาได้ที่แฟนเพจของเราเลย
ที่ ถูกต้องครับผมที่แฟนเพจ Facebook LYNX Trading Post ครับผม
ครับผม
สำหรับวันนี้ครับผมเอ็กเกียร์ครับ
แล้วผมเดอะเวสป้าครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและอย่าลืมชมคลิปอื่นๆได้ทางนี้เลยครับ